สวัสดีครับ ที่นี่คือร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง5นะครับ 0897806126 ตัวนี้เข้ามาใหม่ครับไดนาวนะครับ ไดนาวตัวนี้สูงประมาณ เมตร30 เมตร40ได้ครับ ตัวนี้สูงมาก ตัวใหญ่มากครับไดนาวนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ดอก 8 นิ้ว ดอก 8 นิ้วทั้งสองเลย แล้วก็มีกลางมีแหลม สวยมากตัวนี้หนัก 60 กิโลต่อข้าง อันนี้ 60 กิโล ยกสองคนแทบจะไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นไดนาว หายากมาก ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง ตัวนี้เป็นคลิป นะครับคลิป อันนี้ก็ซับวูเฟอร์คลิป สวยครับตัวนี้สภาพ 99% ตรงนี้เป็นซับวูเฟอร์ AE JBL ซับวูเฟอร์คลิป โฟตัน Bose JBL Modern Shot นะครับตัวนี้ Modern Shot เป็น bookshelf 8 นิ้ว สวยครับนี่ center ครับ center Jamo Infinity แล้วก็นี่เป็น ยี่ห้อ F ครับ F นี่ 8 นิ้ว อ๋อนี่ครับ8 นิ้ว สวย อันนี้ผลิตที่ อังกฤษ อย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ผลิตที่อังกฤษครับอังกฤษ ครับ อันนี้ JBL ครับ ตัวนี้สวย JBL รุ่นนี้ E60 ครับ E60 รุ่นนี้ที่นี่ E60 ครับ JBL ครับ เสียงดีมาก แล้วก็มีนี่ JBL เหมือนกัน JBL ครับ ตัวนี้ JBL สวย ซับ JBL อันนี้ JBL นะครับ ซับวูเฟอร์ อันนี้ของ Magnet 10 นิ้ว JBL รุ่น E38 นะครับ JBL ตัวนี้ มี Gamo Infinity ก็มีพวก AVR 5 ตอนนี้ B&W หมด ร้านเลยไม่มีแล้วต้องรอสักแป๊บ ที่นำเสนอก็ตัวนี้เลยครับไดนาว ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีนี่ AVR ร้านจะติดถนนใหญ่นะครับหาง่ายติดกับหมู่บ้านวราบดินทร์ ถนนลำลูกกาคลองห้า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ